ก็ไปรับเบลโลถึงที่บ้านเพื่อเดทแรกของพวกเขา
ทานอะไรดีฮะ
อืมอะไรก็ได้ค่ะ
งั้นขอผมขอเป็นผักรวมไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนะแล้วก็แกงจืดเต้าหู้สาหร่ายข้าวเปล่าสองฮะ
เออ
กินบ้านบ้าน
เบนโลอยากทานอะไรเผ็ดๆอีกอย่างอะค่ะงั้นขอเป็นผัดเผ็ดหมูป่าอีกที่นะคะ
เออเออ เออคือผมว่าเราอย่าทานหมูป่าเลยดีกว่านะฮะผมว่ามันน่าสงสารออก
เออแต่มันก็เป็นอาหารนี่คะ
ก็กินอย่างอื่นก็ได้นี่ฮะพูดจาไม่รู้เรื่องเดี๋ยว
เออเออเออ
ผัดไก่ผัดอะไรก็ได้สั่งไปเถอะ
เออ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 ก็ได้ก็ได้
ด้วยความเหงาทำให้เบลโลเปิดใจรับยาขอบได้ไม่ยาก
ก็ได้
ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ยิ่งพัฒนามากเท่าไหร่ เบนโลกลับยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น เพราะมันกลับเพิ่มความแค้นให้กับริกโตเวียและรอแลนด์มากขึ้น
รอแลนด์คุณไม่ควรจะให้เจิมอ่ะตายไปอย่างไร้เกียรติแบบนี้นะคะ
เออ เฮ้ยไม่ต้องห่วงหรอกวิกตอเรียริกตอเวีย ฉันก็รักเธอไม่แพ้เธอหรอกฮ่าฉันมีแผนการไว้แล้ว
คุณลอแลนด์ชักจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
ฮ่า
หวังว่าคุณลอแลนด์เนี่ยจะไม่ทำให้ ลิกตอเรียผิดหวังใช่ไหมคะ
ลิกโตเวีย
ฮ่า
ลอแลนด์เตรียมการทุกอย่างไว้แล้ว และเขาก็พร้อมแล้วสำหรับการเผชิญหน้ากับเบลโลในค่ำคืนนั้นนั่นเอง
เออต้องการพบใครคะ เอออะเฮ้ย อย่านะคะอย่าทำอะไรฉันแกเป็นใครอย่า
ไม่นะ เบลโลโดนลักพาตัวจากชายลึกลับไป ใครกันแน่ ลักพาตัวไป พาไปทำอะไร
โอ้ยปวดหัวจังเลยโอ้ยคันหูด้วย
เฮ้ยหัวเราะทำไม
ฉันอยู่ไหนฉันอยู่ไหนเนี่ย
ห้ามหัวเราะ ตื่นแล้วเหรอแม่สาวน้อย นายอย่ามาหัวเราะเซ่
เออพยายามอยู่พยายามอยู่เออคุณคือใครอะคะฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
ยังไม่ทันหายเศร้าจากรักครั้งก่อนเธอกำลังคุยอยู่กับผู้ชายคนใหม่แล้วเหรอ
นี่คุณคือใครกันแน่คะเนี่ย
เอ็ดดี้เขาจากเธอไปแล้วถึงเธอจะไม่มีความหมายต่อเขาแค่ไหนแต่เขากลับทิ้งเธอไว้ที่นี่อยู่อย่างเดียวได้แต่ตอนนี้ฉันเองก็เริ่มอดใจไว้ไม่อยู่แล้ว เพราะเธอมันช่างยั่วน้ำลายฉันเหลือเกิน
มันไม่เหนื่อยนะไม่
เหนื่อย
ไม่
ขณะที่เบลโลกำลังวิ่งหนีลอแลนด์ยาขอบก็กำลังวิ่งสวนมาหาเธอ
อย่าขอบหนีเร็ว
ยาขอบวิ่งสวนกลับมากระโดดขึ้นฟ้า ตาของเขาเริ่มเบิกโพลงจมูกที่ใหญ่ขึ้น ฟันเรียวยาวแหลมคม ขนที่เป็นสีน้ำตาลแทงออกจากผิวหนัง มือแผ่ขยายพร้อมกรงเล็บ เท้าเปลี่ยนเป็นอุ้งอันกำยำ ร่างกายของยาขอบกลายร่างเป็น กลายร่างเป็นมนุษย์หมูป่า
ขอดีกว่านี้ไม่ได้เลยอะ ใจร้ายมาก
น่าสมเพชนะไอ้มนุษย์หมูป่าอุดอุด
อย่าได้มาดูถูกกันเลยนะ งานเนี้ยต้องเจอสักตั้งหนึ่งเป็นไง
ได้
เถนกวาดลาน
ฮะจระเข้น้อยฟาดหาง
เฮ้ย <coughs> มันต้องเจอ นารีรำพึง
เฮ้ยนั่นมันชื่อยาดอง
อ้าวเอาเหรอขอโทษขอโทษ
งั้นแกต้องเจอท่าไม้ตายอ่ะ
ไม่นะ
<laughs> แกยังอ่อนฉันมากนักไอ้มนุษย์หมูป่า <laughs> เสร็จฉันละแม่สาวน้อยทีนี้ก็ไม่มีใครมาช่วยแกได้แล้ว
ไม่นะอย่าเข้ามาใกล้ฉันไม่
หยุดนะ
เอ็ดดี้เอ็ดดี้คุณกลับมาแล้ว
ฮ่าฮ่าดูสิใครมายังมีชีวิตอยู่ละฮะไอเอ็ดดี้
ใช่ฉันยังมีชีวิตอยู่แต่แกเนี่ยสิ ไม่แน่แล้วล่ะมาเจอฉันหน่อยเป็นไง
แค่นี้เองเหรอเนี่ย
แค่เนี้ย
เราไม่มีหูฟัง <laughs> เราไม่ได้ยินเอฟเฟกต์
แกหยุดฉันไม่ได้หรอก
งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง
ไม่ไหวแล้วนะ งั้นแกต้องเจอท่าไม้ตายแล้ว
ด้วยความมืดมนของค่ำคืนแห่งนวลจันทราทำให้ลอแลนพลาดท่าสะดุดก้อนหินระหว่างหลบพลังของเอ็ดดี้และพลาดตกเหวไป เสียงเหมือนด้วย
อ้าว นึกว่าจะตายก็ตายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เรื่องราวโศกนาฏกรรมแห่งพลังเหนือมนุษย์อำนาจและความเป็นใหญ่ก็ได้จบเหลือไว้แต่เพียงพลังความรักของหนุ่มสาวทั้งสอง
คุณหายไปไหนมาเอ็ดดี้
ผมไม่อยากให้คุณเดือดร้อนเพราะผมจึงต้องหนีไป แต่ผมก็ทนความคิดถึงนี้ไม่ไหวแล้ว
ปวดหัวเลย ปวดหัว
ทุกนาที ทุกเวลา
ขอบคุณสำหรับดนตรีนะครับฉันก็คิดถึงคุณค่ะแต่ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้วค่ะ
หืม พร้อม พร้อมอะไรครับ
ฉันพร้อมที่จะเป็นอมตะแบบคุณ ไม่เป็นไรค่ะฉันรู้ว่าคุณเป็นแวมไพร์ฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นแวมไพร์ค่ะและจะอยู่กับคุณไปจนกาลประวัติศาสตร์เลย
แต่คือผมไม่
ไม่อยากจะโกหกฉันใช่ไหมคะไม่เป็นไรฉันเข้าใจค่ะ
คือจริงๆแล้วผมเป็น
เป็นห่วงฉันเหรอคะไม่ต้องห่วงฉันค่ะฉันพร้อมจะเป็นอมตะกับคุณกัดเลยค่ะกัดเลยตรงนี้เลยข้างๆหูฉันเลยกำลังคัน
โอ้ย ให้ผมได้บอกคุณก่อนได้ไหมครับเนี่ย
คำว่ารักเหรอคะบอกเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะแต่ตอนนี้คุณกัดฉันก่อนเลยค่ะ
ครับครับ
เฮ้ย
ฉี่ด้วยกัน
ฉันรู้สึกถึงพลังความเป็นอมตะแล้วค่ะ <laughs> แล้วไหนนะคะเรื่องที่อยากจะบอกฉันนะคะ
คือจริงๆแล้วผมไม่ใช่แวมไพร์หรอกครับ
เอาเฮ้ยแล้วแกเป็นอะไรเนี่ย
โห จากคุณเป็นแกเลยนะเนี่ย <laughs> มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
นิดนึง
คือผมเป็นกระหังนะครับ กระหังรู้จักไหม
เฮ้ย กระหัง
กระหัง
ไม่นะ ฉันน่าจะเอะใจตั้งแต่แรกว่ามาเมืองไทยจะมีแวมไพร์ได้ไงคะเนี่ยโอ้ยแล้วฉันจะกลายเป็นอะไรคะเนี่ย
กระสือนี่สิครับถอดหัวได้ด้วย
นี่
ใช่ลอยไปลอยมา
นี่นี่ เออนี่
แล้วก็ต้องกิน
กินกะอีใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องเลยครับ
<laughs> เรียบร้อยปรบมือด้วย สุดยอด ถามดีเจโดมก่อนเลยฮะเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยฮะ เหนื่อยครับ ก็มันลุ้นไปหมดเลยครับเพราะผมไม่ได้อ่านเลยอันนี้
ครับ
ยังไม่ได้อ่านก่อนว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันตอนแรก
บอกคุณ ครับบอก
วันนี้ดีเจเราก็หลายคนฮะ
ฮะ
ใช่ครับผม
สดกันเหมือนกัน
โดนกันเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
โดนกันสดๆเหมือนกัน
ชอบใครเป็นพิเศษไหมครับดีเจโดมครับ
ผมชอบอะไรนะไอ้วิ
ริกตอเวีย
ลิกตอเวีย
กตอเรีย
ลิกตอเลีย
ลิกตอเรีย
ตอเวีย
ลิกตอเวีย
คุณจะเลียอะไร
เมื่อกี้เลียเต็มๆเลย <laughs>
ฮะ
ผมว่าชื่อลิกตอเลียเหมาะกว่า
เนี่ยคนเนี้ยชอบ คนเนี้ยโดนมากเลย
ดีเจคิวนะ
เบนโล
ฮะ
เบนโลสว่าน
เป็นโล
โอ้โดนฮะ
สว่าน เจาะอย่างเดียวเลย
นะครับก็สนุกสนานไปนะก็แน่นอนละครวิทยุก็นะตามแบบ
ครับผม
SEED นะฮะก็ไร้สาระครับผมไม่มีอะไรครับผม
แต่ดีฮะคลายเครียดดีสถานการณ์ตอนนี้เครียดด้วย
นี่ ถูก
ครับ
คลายเครียด
ต้องฮะ
ครับ
บ้าง
นะ
ผม
ใช่ครับ
ใครเครียดบ้างนะตอนนี้คุณผู้ฟังทั้งประเทศก็ติดตามฟังดีเจโดมแล้วก็เหล่าดีเจ
ครับผม ครับผม
SEED อยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรา ได้ SEED กันต่อแน่นอนนะครับเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะได้เปิดรับสายกันนะครับกับเจนแมนเปิดสายเนาะ
โอเค ครับผม
นะฮะ
เปิดเลยไหม หรือว่าไง
แต่ว่าตอนนี้
เข้าเพลงก่อนเนาะ
ครับผม
จริงๆแล้วนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามีเพลงคิดถึงนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ของผมนะฮะเมื่อกี้ก็คงได้ฟังแทรกๆไปในละครซีทคอมของเราแล้วแหละรู้สึกมาผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยนะ
ครับ
<laughs> คราวนี้มาให้ฟังกันแบบเต็มๆแล้วกันนะครับก็เป็นซิงเกิลใหม่ของผมจากอัลบั้มเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงนอกจากเพลงนี้แล้วเนี่ยครับชาว SEED เนี่ยนะครับจะได้ร่วมสนุกกับผมด้วยนะครับเป็นกิจกรรมที่ เรียกว่าใครคิดถึงกับผมเนี่ยก็มาบอกกันแบบต่อหน้าบอกกันข้างๆหูได้เลยนะครับก็ กิจกรรมของเราเนี่ยก็เป็นผู้โชคดีนะครับที่ส่ง SMS เข้ามานะครับแล้วเราเลือกผู้โชคดีเนี่ย20 คนตอนนี้เลือกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไปร่วมเป็นเหมือนกับกิจกรรม ดื่มน้ำชาทานขนมง่ายๆในสวนของผมนะฮะ
ครับ
วันอาทิตย์นะครับที่ 6 พฤศจิกาที่ร้านอากาลิโก้นะครับสุขุมวิท51พูดซะยาวเลยฟังเพลงคิดถึงดีกว่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีหัวข้อนิดนึงนะครับ
โอเคครับผม
นะครับหัวข้ออะไรครับดีเจโดมครับ
เขาบอกว่าโอ้โห เขาบอกว่าผมหล่อขั้นเทพครับแล้วคุณแหละขั้นเทพเรื่องอะไร
นะ
โทรกันเข้ามาหรือ SMS ฮะ SMS หรือโทร SMS เนาะ
SMS ครับ
SMS กันเข้ามาที่ 4111975 เหมือนเดิมครับ
ครับผมแล้วก็โทรมาด้วยหน้าไมค์ด้วย
ครับผม โทรมาด้วยนะมาบอกเรื่องขั้นเทพของคุณด้วย
ครับผม
ได้เลย
ที่หมายเลข
ที่หมายเลข หมายเลขอะไรเอ่ยทุกคน
02
02 245 7183 ครับ
ครับผมส่วนตอนนี้ไปฟังเพลงนี้กัน
คิดถึง
โดมปกรณ์ลำครับ
โอเคครับ